สวัสดีครับเออวันนี้ได้มีโอกาสนำเสนอพระสมเด็จนะครับหลังประทุนนะครับ องค์นี้นะครับด้านใน มีกริ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จัก ประวัติของพระสมเด็จองค์นี้กันนะครับจากอาจารย์เกชาแก่นพุทธคุณครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนนท์ครับ
รบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายถึงพระชุดนี้หน่อยครับ
ครับ คือ เดิมนั้นพระชุดนี้ท่านอาจารย์ตรียัมปวายได้นิพนธ์ไว้นะครับว่าท่านกันท่านก็ เรียกว่า สมเด็จหลังประทุน สมเด็จ หลังเต่า กิ่งเหล็กไหลประมาณนั้นนะครับ แล้วก็บอกว่าพระชุดนี้มีพุทธคุณสูงสุดห้าสิบเท่าถึงร้อยเท่า ซึ่งเป็นพุทธคุณที่สูงสุดของบรรดาพระสมเด็จของสมเด็จโต ที่ต่อมา พอผมเข้ามาศึกษา มาสัมผัสด้วยด้วยด้วยพุทธคุณ พระองค์เนี้ย มีพุทธคุณเป็นพุทธคุณของกลิ่งปวเรศ ซึ่งผมก็เลยถามหลวงปู่ว่าก่อนหน้านั้น หลวงปู่ครับ ท่านอาจารย์ตรียัมปวายได้นิพนธ์ไว้ว่าให้เรียกพระอย่างนี้หลังประทุนหลังหลังเต่า หลวงปู่ให้เรียกชื่อนี้ต่อไปไหมให้เรียกชื่อนี้ไหม ท่านบอกไม่ไม่ไม่ให้เรียกชื่อนี้นะครับ ผมก็เลยนั่งถามต่อถามไปถามหลายๆชื่อแล้วครับถามนานหลายวันหลายวันมากครับ
ครับ
จนวันหนึ่งผมก็นึกขึ้นได้อ๋อมีกิ่งครับพระองค์นี้มีพุทธคุณเป็นปวเรศ
ครับ
ผมก็เลยเสนอชื่อว่าถามว่าหลวงปู่ครับ พระชุดนี้เป็นเรียกชื่อว่ากริ่งปวเรศได้ไหมท่านบอกได้เลย
ครับ
ให้เรียกชื่อนี้ครับ
เนื้อหามวลสารแล้วครับอาจารย์
พระชุดนี้นะครับเนื้อหามวลสารจริงๆอ่ะเราไม่ทราบหรอกครับเพราะว่าทุกคนอ่ะต่างก็เกิดไม่ทันแต่ที่ที่ที่เราศึกษาที่ที่ตรวจที่ตรวจสอบพลังพุทธคุณดูนั้นนะครับ
ครับ
พระพระชุดนี้เนี่ย จะมีมวลสารพวก ว่านไพรดำนะครับแล้วก็มีแร่เหล็กไหลต่างๆอยู่ในนั้นนะครับ
ครับ ครับ
และพุทธคุณนี่ถึงบอกว่าแม้แต่มวลสารต่างๆก็มีพุทธคุณอยู่ในตัวของ ของเขาเองอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ยิ่งมาเข้าพิธีปลุกเสกปวเรศเพราะว่าพิธีปวเรศเนี่ยปกติก็จะมี พุทธาภิเษกก็เพราะเป็นพระกิ่งที่เป็นโลหะแต่ท่านได้เอาชุดเนี้ยเข้ามา ร่วมปลุกเสกด้วยทั้งหมดมันมีห้าวาระที่เข้าปลุกเสกนะครับ
ครับ
มีปีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก และศูนย์เก้า นะครับ
ครับ
เนี่ยเป็นปวเรศทั้งหมดนะครับแต่ถ้าหลังจากนั้นที่เป็นสมเด็จพิมพ์นี้นะครับถ้าเป็นของสมเด็จโตนะ มีปีหนึ่งศูนย์ปีหนึ่งหนึ่งพวกนั้นน่ะ เป็นสมเด็จทั่วๆไปคือพุทธคุณเป็นวัดระฆังนะครับ
อืมครับครับ
แล้วก็ พระชุดนี้นะมีอยู่สามมีสามพิมพ์นะครับ มีพิมพ์ พิมพ์ปกโพพิมพ์สามชั้นแล้วก็พิมพ์เกศโยนะครับแล้วก็มีอยู่สองเนื้อคือสีดำสีดำก็คือ
ครับ
อ่า ที่มากไปด้วยว่านไพรดำนะครับผสมว่านไพรดำแล้วเอาแร่เหล็กไหลต่างๆนะครับพระชุดนี้องค์นี้ถ้าพิมพ์อย่างนี้นะจะดูดแม่เหล็กติดแต่ถ้าสีน้ำตาลนี่ก็ติดเหมือนกันแต่ว่าน้อยหน่อยอะไรนะทำนองนั้นนะครับ
ครับ อืมครับ ได้ครับก็เดี๋ยวในช็อตแรกนะครับ เราก็จะพูดคุยกันเรื่องเอ่อ รูปร่างของพระก่อนนะครับ เท่าที่เห็นเมื่อกี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเอ่อเทปถัดมาเดี๋ยวผมจะ สัมภาษณ์อาจารย์ เรื่องวิธีการจับ หาพลังพุทธคุณในองค์พระนะครับ หรือที่อาจารย์จะพูดเสมอว่าเป็นการตรวจหา ดี เอ็น เอ นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ